หมดสัญญาเหรอครับจารย์ ออกวันไหนเนาะเพลงที่ร้องต้องถามเจ้าของเพลงนะเป็นเพลงฟีดเลย ทำไมเพลงไม่ดัง สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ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  ปล่อยเพลงรัวๆใช่ครับ <coughs> ผมจะกลับมาปล่อยเพลงรัวๆแล้วตอนนี้ผมกำลัง เตรียมพร้อมสำหรับเพลงหลายๆเพลง ฮอน พักก่อนเฮีย เอารูปไปให้ตัดแต่ผมครับ เราเส้นผมไม่เหมือนกันไงเส้นผมของเราอาจจะไม่เหมือนกัน ในวันที่เราต้องไกลฉันจะส่งใจไปหา ดวงดาวดวงไหนบนฟ้าฉันจะไปคว้า โอ้ โอ้ ตัวอยู่ไกลแต่ใจไม่ห่างเธอคิดถึงตลอดเวลาอย่างเดียวก็อยากเจอสมองไม่ค่อยดีบางทีนี่ยังเบลอ คงไม่มีใครจะดีได้อย่างเธอนะเธอจะเชื่อไหม และแบบ
เธอจะเชื่อหรือเปล่า
หากใจของเธอมันลึกลงก้นมหาสมุทร ฉันพร้อมดำลงไปหาจนกว่าหัวใจจะพูด จะรักจนวันสุดท้ายจนกว่าหัวใจจะหยุด ฉันรักเธอที่สุดเลยพร้อมให้เธอพิสูจน์เลยปากของเธอมันสวยผมพร้อมจะเดินเข้าไปแล้วจูบเลย
วันที่เราต้องไกล
ฉันจะส่งใจไปหา ดวงดาวดวงไหนบนฟ้าฉันจะไปคว้า โอ้ โอ้ มันเป็นเพลงหมาหอนนะครับเมื่อกี้นี้ เสียงหมาหอน
อยากจะอธิบายว่าตอนนี้ความรู้สึกมันยังไงฉันนั้นทำยังไงยังมีคนที่รักให้ฉันนึกถึงไว้คอยเป็นกำลังใจ เมื่อหลงทางทุกอย่างไม่ค่อยงดงามเหมือนเก่าเมื่อฝนจางคงมองเห็นฟ้างดงามเหมือนเก่ากี่ฤดูกาลจดจำทุกการเดินทางแม้วันคืนผ่านรอยยิ้มเธอยังสวยงามเหมือนเก่า จะมีเสน่ห์กว่าใครคนอื่น When I look at your smile เรื่องราวทั้งหมดก็ลืม ฉันคงทนไม่ไหวเธอยิ้มให้คนอื่น ตอนเธอเข้านอนฉันจะเฝ้ารอจนก่อนพระจันทร์จะลับจะลาก่อนอาทิตย์จะติดกับฟ้าตกมาสูงก็คิดจะคว้าใจยังค้างเป็นปริศนาผู้คนยังคงริษยากันกูแค่ใช้ชีวิตคิดหาทางมาจนตอกยังคงดิ้นหาทาง swear to God รู้ภาษาบ้าน One ST never disappoint เดินมาไกลกูไม่คิดจะถอย Keep going แม้คนฟังจะน้อย Still smoking ทำให้ควันมันลอยสิบคอดินทำให้ตามันย้อย I told my bitch นอนเลยอย่าคอย Smoking weed with me them boys Baby outside ยืนกันเต็มซอย กี่เรื่องราวที่เราต้องผ่านและบางสิ่งต้องแลกมาด้วยน้ำตา ฉันถึงได้เข้าใจว่าเธอดีเท่าไรฉันเห็นเธอเศร้าใจฉันก็ยิ่งเศร้าใจ Love always like this ฉันเห็นเธอเพ้อก็เลยเก็บเอาไปคิดก็มีแค่เธอที่จะเป็น my bitch ฉัน smoking weed ก็เลย I Chinese How you feel, how you feel, how I feel, how I feel. Keep it real, keep it real. เพียงเธอคนเดียวเพียงเธอคนเดียวเมื่อหลงทางทุกอย่างไม่ค่อยงดงามเหมือนเก่าเมื่อฝนจางคงมองเห็นฟ้างดงามเหมือนเก่ากี่ฤดูกาลจดจำทุกการเดินทางแม้วันคืนผ่านรอยยิ้มเธอยังสวยงามเหมือนเก่า จะมีเสน่ห์กว่าใครคนอื่น When I look at your smile เรื่องราวทั้งหมดก็ลืม ฉันต้องทนไม่ไหวเธอยิ้มให้คนอื่น ตอนเธอเข้านอนฉันจะเฝ้ารอจนตื่น
กลับแล้วครับ นี่เลยครับเรียบร้อยแล้วครับ
Can you see me? Can you see me?
Yeah หลบอยู่ในเงา Can you see me? Nobody see me, you feel me, you feel me. หลบอยู่ในเงา
ยังอยู่ตรงนี้ถึงแม้ไม่มีใครเห็นความเจ็บปวดนี้
Nobody feel my pain จะพูดยังไงดีไม่ต้องร้องใส่เพลงปีตั้งแต่15,000ถึง30,000ครับผม 15K ถึง 30K
ผมก็โอเคอยู่ประมาณนึงเศร้าอยู่ประมาณนึงผมเมาก็พอต้องการลืมบรรเทาความเจ็บตอนกลางคืนโลกไม่สดใสแม้ในตอนกลางวันจะไปทางไหนมองเห็นแค่ทางตันขี้แพ้มาตลอดไม่รู้อะไรคือรางวัลลงไม่ได้มองในปอต้องการควันโลกที่มืดมิดทำพอลงทิศทางคิดว่าฤทธิ์ยาทำให้เราเป็นวิมานพบความจริงเมื่อในตอนที่ฤทธิ์จางไม่ต้องเชื่อกันแค่พวกคุณลองคิดตามไม่มีใครรู้ฉันร่ำร้องกลางฝน ภาวนาให้ผ่านพ้นตรงนี้ถึงแม้ไม่มีใครเห็น ความเจ็บปวดนี้ Nobody feel my pain จะพูดยังไงดีเลยเริ่มร้องใส่เพลงหลบอยู่ในเงาจะได้ไม่มีใครเห็นฉันรู้ดีซาตานกำลังเกินกิน
แบตไม่ที่ผมได้ดูเพลงจัดไปน้องชาย
นานจะกลับมา running to my goal. Get money back to my home. You speak lips in my bone. ผู้คนรอบตัวมากมายแต่ทำให้ฉันรู้สึก alone. Fall in love with ตัวเองฉันหลงไหลในตัวเองจงเชื่อมั่นในตัวเองคอยเติมไฟให้ตัวเองให้กำลังใจตัวเองเพลงนี้ทำให้ตัวเองใครไม่รักเราไม่เป็นไรจงจำเอาไว้รักตัวเองตรงนี้ถึงแม้ไม่มีใครเห็นความเจ็บปวดนี้ Nobody feel my pain จะพูดยังไงดีเลยเราร้องใส่เพลงหลบอยู่ในเงาจะได้ไม่มีใครเห็นตรงนี้ถึงแม้ไม่มีใครเห็นความเจ็บปวดนี้
Nobody feel my pain. สวัสดีครับ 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 ผมว่างนะครับ ใครอยากถามอยากอะไรลองถามมาด้วยนะครับเผื่อผมว่างตอบ
25 ชั่วโมงที่คิดถึงผมคิดถึงเธอเกินคงต้องขออภัยถ้าหากไปทำให้เธอเขินเสพติดคุณไม่ขาดอาการตอนนี้ผมเริ่มเพ้อผมทำตัวประหลาดเธอคงจะมองผมเลอะเทอะ25
ตาดำ
ชั่วโมงที่คิดถึงผมคิดถึงเธอเกินคงต้องขออภัยถ้าหากไปทำให้เธอเขินเสพติดคุณไม่ขาดอาการตอนนี้ผมเริ่มเพ้อผมทำตัวประหลาดเธอคงจะมองผมเลอะเทอะ
อย่าอยู่ก็โทษทีที่ผมแสบรักผมเกิดจากการเกิดคะเนตอนนี้ผิวผมเป็นเล็กกับเธอรับผสมแดดเล่นจริงแรงจริงผมเป็นนักแสดงจริงผม stand in รักเธอที่มีผิว tan skin บอกกับเธอให้เธอพูด love ตอนที่เอาไวน์แดงวิ่งอยู่ในงาน prom ไม่มีทางงอมพาไปซาลอนเป็นกีตาร์ผมเป็นค่าห้อง เรื่องเธอพูดได้มาสองก่อนจะลานอนเพชรนินจินดานาฬิกาทองผมจะหามาให้เธอทุกประการผ่อน Let's go.
25 ชั่วโมงที่คิดถึงผมคิดถึงเธอเกินคงต้องขออภัยถ้าหากไปทำให้เธอเขินเสพติดคุณไม่ขาดอาการตอนนี้ผมเริ่มเพ้อผมทำตัวประหลาดเธอคงจะมองผมเลอะเทอะ25 ชั่วโมงที่คิดถึงผมคิดถึงเธอเกินคงต้องขออภัยถ้าหากไปทำให้เธอเขิน
เสพติดคุณไม่ขาดอาการตอนนี้ผมเริ่มเพ้อ ผมทำตัวประหลาดเธอคงจะมองผมเลอะเทอะ อย่างเงี้ยกินมาบูน่ากินต้องอย่างเลยไหมครับ ขี้ข้านว่าวครับ เสียเวลา เสียเวลาชีวิตผมมาก ทำให้ผมแบบหายไปเลยอะ ทั้งความรู้สึกทั้งแบบอะไรหลายๆอย่าง Dancing with the devil ตอนที่เธอนั้นอยู่กับเขา พี่แปะซื้อเปล่าใช่ครับพี่แปะซื้อ นี่หน้าโทรมจัดเลยคิดมากเครียด หรือจะไปสักให้มันเป็นสักจริงๆเลย ให้ตัวสดบ้าง เดี๋ยวสักวันละครับ Yeah Sipping on drink มันทำให้ร่างกายอ่อนแรง ความรักมันตอบแทนในการทำให้กูนั้นอ่อนแอ บอกให้เธอรอ ดูวันนี้กูได้อ่อนแอ She's a 10มาทั้งวันพอจอแบน
She in my D that she gets some more man.
Listen my phone, you know I came with my man. บอกให้พวกมึงเลิกมัน no ไม่ได้โม้พอดีโอนมาแรง Dang in my cup, fuck she wanna gang bang.
I'ma shoot in this bitch
bang bang.
I'ma shoot look at my drip bang bang.
จนตาแดงมากันเป็นสิบ pull up on the van.
I came with a rough you thought automatic ทำให้มึง panic
มึงโดนพวกกูแซง
Let me know what you want
ทำไมหัวพวกมึงร้อน
มีชี look like a porn star ไอสัตว์ทำไมมึงร้อน Wanna smoke the bomb. She wanna sing in my song.
I'm a high just in the home.
Take a picture เก็บใส่ในกล้อง I still running ขณะที่มึงย่องเพลงกูคือบทเรียนให้มึงกลับไปท่องก่อนก็เพิ่มกูเดินผ่านกันไปล่องสูบกัญชา
สิเป็นน้ำท่อม Yeah.
ซิกก็ทำน้ำมันยาง
ที่ซิกน้องบ้องมันตัน
สงสัยเราคงจะต้องพลัง
ดูยอดใส่ทำไมคนจ้องกันจัง
อยู่กับแก๊งเราไม่มีวัน
ลำพังกูไม่
กูคนละแรงมึงไม่มี
วันตามทันขึ้นไปที่สูงมึงก็รู้ทางตันกูไม่รับเข้าฝูงทางไกลทางมัน
Shadow rack that กูจะ run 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 กูไม่ทำงานฟรีได้ชุด
Pay me some.
ตอนนี้ก็เทิร์นอยู่กู
Way to down.
Go set it.
Let's get drunk.
Righteous bitch I just fuck
for fun.
แล้วกูเมาข้ามเดือน I
Geek for money. We so good I can eat for lunch.
If she looking for the cloud กูมี
สร้างสัมพันธ์
I made it smiley และกูแค่มันก็เป็น
Snack Jack yeah.
เธอก็แค่มาชิลแต่สุดท้ายก็โดนพี่กู
Swag gag yeah.
เพื่อนกูเสีย slash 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 กูอยู่กับแพ้แพ้แพ้กัญชาอยู่น้ำ pass that.
Yeah. เซ็นไม่กี่ปีครับ แต่ยกเลิกสัญญาก่อนครับ ฟังเพลงอะไรดีวะ เธอกับฉันเราใส่รองเท้า Timberland เดินไปด้วยกัน ตอนที่ผมลำบากก็มีเธอคอยอยู่ดูแลช่วยกัน
She just want that body life and focused on another. I told her I've been loving and my
ทำไมกูเปิดแอร์แล้วไม่เย็นนาทีวะเนี่ย
Every day คือวันพิเศษฉันชอบร้องเพลงคืนจันทร์พิเศษใกล้เธอไม่ได้ขาดเธอไม่ได้ผมเสพติดคุณมันยาพิเศษคิดถึงเธอเป็นงานอดิเรกไปหาได้ไหมห้ามปฏิเสธ Baby your body เธอ the best เธอมีสไตล์เธอมีสเต็ปเธอกับฉันเราใส่รองเท้า Timberland เดินไปด้วยกันตอนที่ผมลำบากก็มีเธอคอยอยู่ดูแลช่วยกัน I love you baby I love you baby ตอนที่ผมนั้นไม่มีคุณมันว่าโลกนี้มัน crazy
บนโลกใบนี้ไม่มีแค่ perfect baby girl I'm sorry ที่บางทีฉันเผลอไปทำให้เธอเจ็บ ไม่พี่ถึงออกจากค่ายครับ โอ้108 พันล้านเหตุผลแล้ว ความรู้สึกตอนอยู่กับค่ายหน่อยครับ สำหรับผมนะผมคิดว่าผมทำเองดีกว่าว่ะ ทำเองดีกว่า ฟีลเจมไหมเคยทำ ค่ายเป็นอย่างเหมือนที่ศิลปินคนอื่นว่าไหมครับ <coughs> ตอบไงดีวะ เปิดเพลงเดิมให้ฟังผมชอบเพลงนี้มากเลยผมทำเพิ่งทำได้ไม่นานแต่ผมรู้สึกว่าแบบ แม่งเป็นเพลงที่ผม ชอบมากๆเลย แต่คำถามไม่เครียดเลย ไม่ได้เครียดขนาดนั้นหรอกครับแค่แบบเราไม่อยากไป พูดอะไรที่มันแบบ พาดพิงถึงบุคคลที่สามเท่าไหร่ครับ ก็เขาพูดมาไงก็ลองคิดลองกลั่นกรองกันดูว่า
ในวันที่เราต้องไกลฉันจะ
ก็ลองคิดลองกลั่นกรองกันดูว่าแบบสิ่งที่เขาพูดกันอะไรเงี้ยมันจริงกันหรือเปล่า